ก็บอกทุกคนนิดนึงนะครับว่า จู่ๆนะครับได้ยินเสียงผมไหม
ได้ยินชัดเลย
มันไม่เข้าในคอม
ไม่มีคลื่นด้วยใช้ได้เลย
ไม่มีคลื่นแล้ว
6336
ฮัลโหล
มีคลื่นอีก54ไป
จะบอกว่าจู่ๆนะครับมันก็มีเสียงคลื่นรบกวนนะครับ เข้ามาในมือถือนะครับ เหมือนมีพลังงานลึกลับบางอย่าง เข้ามานะครับเหมือนมีพลังงานบางอย่างลึกลับเข้ามา
พี่โชคน่าจะจัดนอกพื้นที่บ้างเนอะหน้าบ้านบ้างอย่างเงี้ยข้างบ้านข้างถนนอะไรเงี้ยหน้าต้นไม้
ไม่สะดวกเลย
ยุงกัดตูด
ยุงเยอะมีงูนะครับ เดี๋ยวนั่งไลฟ์ไอ้เหลือมคาบไปกินแล้วยุ่งเลยนะครับ
ไม่
ไอ้งูเห่าก็มีนะครับมันก็แอบอยู่นะครับเคยเห็นแวบๆ
งูเห่าหาง
ไม่รู้ว่ามีพิษไม่มีพิษ ของ
งูเห่าหางกระดิ่ง
มันเล็กไปครับงูเห่าหางระฆังครับผม
พี่โชคถ้าพี่โชคมีงูเยอะๆเขาให้พระท่องเวลาเราสวดมนต์ท่องคาถาโพชฌงคปริตบ่อยๆนะ
ตอนอยู่บนวัดดอยปุยนี่ท่องประจำเลยครับกลัวงูครับ
ท่องต่อนั่นน่ะมันจะทำให้เรารอดพ้นจากสัตว์มีเขี้ยวทั้งสองเขี้ยวสี่เขี้ยวได้
มัน
การสัตว์มีเขี้ยวนี่เรื่องจริงนะ
แต่มันวิธีป้องกันคือเราต้องเคี่ยวฝ่าป่ะพี่โชค
ถ้าเกิดว่า คดในข้องอในกระดูกก็ ไม่ต้องมีเขี้ยวก็ได้ครับผม นะครับ มันชั่วร้ายครับ มีเขี้ยวไม่มีเขี้ยวก็ชั่วร้าย
ผมไม่รู้ใครคดในข้องงอกระดูกแต่ผมคดในข้องงอในกางเกง
ก็ ไปให้ใครดึงให้มันยืดๆก็ได้ครับผม เดี๋ยวจะโดนแบนนะครับเดี๋ยวจะโดนแบนนะครับผมอันนี้ผมหมายถึงแตงเมนะครับแตงเม
เราผู้หญิงมีเขี้ยวนี่คบได้ไหม
คือคุณตั๊กเขาซื้อแตงเมมาแล้วมันงอนะครับผมก็ต้องไปเอาไปให้ใครดึงให้มันตรงๆนะครับ ผมรู้สึกว่าช่วงท้ายจะมาเป็นรายการตลกแล้วเดี๋ยวจะโดนแบนนะครับ
สาวมีเขี้ยวได้ไหมคบสาวมีเขี้ยวได้ไหมสาวมีเขี้ยว
เอาที่พ่อแม่เขาเคี่ยวเข็นมาดีๆนะครับแล้วเขาจะเป็นคนที่ได้ดีครับ แต่ถ้าเกิดอย่างคุณสมชาตินี่จะโดนถอนเขี้ยวเล็บไม่มีพิษสงแล้วนะครับผม
ไม่มีแมวเอาไปกินหมด
อืม
เนี่ยอะไรซีอิ๊วอะไรเนี่ยอีกคนนึงผัดจากผมมาซีอิ๊วอะไรซีอิ๊วเด็กอะไรเนี่ยมันจะมีเรื่องเล่าอะขึ้นมาเนี่ย
คุณอากงเฉิน
อ๋อเฉินเฉิน เฮียเฉินนะเฮียเฉินคุมบ่อนนะเฮียเฉิน
คุณซีอิ๊วตาสมบูรณ์มีเรื่องเล่าไหมครับ
ตอนนี้เขากำลังทำอาหารไปขายอยู่ครับผม กำลังง่วนอยู่กับการทำอาหารนะครับ ใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีนไม่ใช่กินเจ เขาก็
เดือนตุลา
ไปทำอาหารเจขายนะครับใช่ไหมครับ เขาเลยใช้ชื่อซีอิ๊วตา เด็กหิวโหย
เด็กสมบูรณ์แบบ
เด็กหิวโหย ไม่อยากพูดต่อ
ซีอิ๊วตาเด็กสาว
ขอส่วนบุญส่วนกุศล ให้สมชาติด้วยเธอ จะเอาไปอุทิศให้หมาและแมวใช่ไหม
โอ้พูดถึงหมาแมวแล้วเหนื่อยเว้ย
อ่ะคุณกัลยาอวยชัยให้พรเลยมันจะ3 ชั่วโมงแล้ว49 นาที2 ชั่วโมง49แล้ว
3 ล้าน user นะคะขอให้ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทวยเทพเทวาและเทวดาทั้งหลายองค์ศิวะเทพแม่มหารัศมีองค์สุรัสวดีพระพิฆเนศฤาษี108 ตนพระปู่แม่ย่านาคราชทุกๆพระองค์เจ้าเวรในกรรมสัมภเวสีพระแม่ธรณีเหล่าดวงวิญญาณทุกดวงจงมารับส่วนบุญส่วนกุศลในไว้ด้วยเถิดสาธุ
สาธุ
สาธุ6354สาธุ
มีบุญอันใดทำมาดีแล้วอดีตปัจจุบันอนาคตขอกราบอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะครับสาธุ
แล้วก็
ขออุทิศแผ่ไปยัง ดวงจิตดวงวิญญาณพูดผีปีศาจที่ทุกคนมาเล่านะครับผม นะครับให้เขาได้บุญได้กุศลมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และถ้าเกิดว่าการมีเสียงช็อตนี้ มันเกิดจากคลื่นรบกวนจากมวลหมู่มหาประชาเอเลี่ยนก็ขอให้ หายไปจากตรงนี้ไปบ้านคุณสมชาติแทนนะครับผม ไปไฟช็อตที่บ้านคุณสมชาติอะไรก็ยินดีใช่ไหมครับคุณสมชาติ
ครับผมยินดีครับพี่เทพ ใช่เลยครับพี่เทพโชคพี่เทพ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นอะไรนะพยายามปกติขยับสายขยับอะไรมันจะหาย อันนี้จู่ๆก็เป็นแล้วก็ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนั่งเฉยๆเห็นใช่ไหม ไม่มีอะไรผิดปกติ มันแปลก
เป็นไปได้ป่ะเป็นรหัสมอสอะที่มนุษย์ต่างดาวเขาใช้เสียงคลื่นคุยกันอะ
ผมภาวันเอ้ยผม
ไม่ใช่ป้าภัยเข้ามาเลยเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เพราะว่าป้าภัยมาแต่ต้นมันไม่เป็นไงครับ คืออาการนี้มันเป็นเมื่อ 2-3 วันก่อนแล้วผมแก้ไม่ได้เลยจนวันนั้นผมก็ต้องลงไลฟ์ไปเลยนะครับ
อ้าวป้าภัยยังอยู่เหรอป้าภัยถามเลยครับคิดยังไงถึงไอเนี้ยที่ผมถามว่าไอ้ที่อยากจะถามว่าคิดยังไงถึงเอาเชือกมาคิดจะคิดสั้นเกิดอะไรขึ้นครับคร่าวๆได้ไหม
อ๋อ เล่าได้นิดเดียวนะเพราะเดี๋ยวเราเตรียมตัว
ได้ครับ นิดเดียวสั้นๆ
คือปัญหาชีวิตน่ะเนาะ หนึ่ง ค้ำประกันที่เขา เราก็ต้องไปใช้หนี้แทนเขา
หนัก
สอง ลุงเจ้าชู้ไปติดผู้หญิงไปแล้วไม่กลับบ้าน
ไม่กลับ
กูไม่กลับคือแกไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นหรอกแกเป็นคนรักลูกรักเมียแต่นี่ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงเขาชอบแกจริงอ่ะ ชอบจริงรักจริงอะไรว่าอย่างนั้นเขาก็ทำของใส่ไง ซึ่งเราไม่เชื่อว่ามันมีศาสตร์นี้มันยังมีเราก็ไม่เชื่อ
แต่เปลี่ยน
แบบเป็นคนละคนหน้ามือเป็นหลังมือเลยเคยพูดกับเราไม่พูด อะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดก็พูดแบบ
โอ้โหกระโชก
โฮกห้า
เป็นอะไร
อ่ะ
แล้วก็
คิดไหนจะถูกโกงเงินไหนจะถูก
โอ้โห
ลูกก็ยังเล็กเนาะนี่
ต้องไป
โอ้โหหลายอย่างอ่ะมันคิดมากอ่ะ ก็เลยบอกอยากอยู่เนี่ย
คิด
น้อยใจว่าเราพูดดีเขาก็ไม่ดีกับเราอ่ะลุงอ่ะ
แล้ว
ไม่เคยอยู่บ้านเลยเข้าเวร
เข้าเวร
ตลอด
ที่จริงไม่ได้เข้า
เวรหรอก
เวร
ตัวเองก็จ้างคนอื่นเข้า
แสดงว่าเขาเป็นตำรวจใช่ไหมครับ
ทหาร คนร่มหมวกแดงเนี่ย
จอห์นแลมโบ้แล้วก็เดินตายจอห์นแลมโบ้
คือ
ผู้หญิง
ว่าอะไรเชื่อเขาหมดเลยไง
กลับ
มาก็มาอาละวาดกับเราซึ่งไม่ได้โกรธไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ยมันทำให้น้อยใจตรงนี้ไงก็เลยคิดสั้นไม่อยากอยู่แล้ว
อยู่ไป
ก็ ไม่รู้จะทำไงเนาะ
ตัด
ช่องน้อยพอตัวดีหลวงพ่อมาช่วยไว้ตั้งแต่นั้น
เดี๋ยว
นี้ให้อะไรเกิดขึ้นยังไงก็ช่างตอนนี้ป้าภัยถูกโกงไป 5-6 ล้านนะ
อืม
โอกาสได้คืนยากมาก
เหมือนกับอาจารย์ริโชคครับผู้จัดก็โดนไป500ยังไม่ได้คืนเลยครับ
แต่
ทำใจแล้วไง
ทำใจ
แล้วไง
ผมจะบอกป้าภัยว่า
ตายไปแล้วเนี่ย
ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เยอะๆนะครับทุกคนนะครับพระองค์ท่านรวยมโหฬารท่านสละราชสมบัติจริงไหมครับผม ท่านสุดยอดเราเอาท่านเป็นตัวอย่าง เรามีทรัพย์สมบัติเราแค่โดนโกง500 ล้าน4 ล้านจิ๊บจ้อยพระพุทธเจ้าท่านทิ้งหมดเลยไม่เอาเลย ท่านยังไม่คิดมากเลย ใช่ไหมครับ
ก็เนี่ย
นั้นถ้าเกิดคุณสมชาติ
อยู่ได้อยู่อย่างมีความ
จะทิ้งสมบัติก็เดี๋ยวผมให้เพื่อนเอาไปรับนะครับบอกเลยครับทิ้งวันไหนบอกนะครับ เดี๋ยวจะไปขนมาครับผม
แผ่เมตตาให้เขาด้วยนะคนที่โกงเราอ่ะลุงก็ไม่ได้ยินเสียงแผ่เมตตา
แต่
ทำไมไม่แช่ง
คุณป้าภัยครับ เชื่อไหมว่าเขาบอกถ้าไม่มีเหตุจะไม่เกิดครับเราคงเคยทำเอาไว้ครับแต่อดีตชาติเชื่อไหม
เชื่อ
เราจำไม่ได้
วันนี้ก็ต้องบอกว่า
เราจำไม่ได้
ใช้หนี้เขาไง
ครับ
เราจำไม่ได้
ผมดูรายการ The Ghost Secret อาจารย์โอเล่บอกว่าพอชาติเนี่ยเราโดนทำให้ลืมมาเกิดเนี่ยลืม อดีตชาติของพวกเราเนี่ยเราจะจำอะไรไม่ได้ เขาให้ลืมเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาไม่วุ่นวาย แต่บางคนพออดีตชาติลืมปุ๊บพอเกิดมาชาติใหม่อาจจะเหมือนสำนึกผิดลึกๆอะไรแล้วมาเป็นคนดีแต่อดีตชาติตัวร้ายเลย มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น อย่างคุณสมชาติเนี่ย อดีตชาติอาจจะหลอยถ้อยไม่ดีเลวทรามต่ำช้าสุดๆแต่จำไม่ได้
ตอนนี้ดีเลย
พอมาชาตินี้
ดีแตก
ยิ่งกว่าเดิม <laughs> นี่ขำๆเลยครับ เขาเป็นคน พูดล้อเล่นได้นะครับผม ก็เอาไว้จะชวนมาเล่นล้อต๊อกด้วยกันนะครับรู้จักล้อต๊อกไหม โยนเหรียญเก่งเปล่า กิ้งไปใครไกลกว่ากันชนะ <laughs> อันนี้คำถามนะ
สมัยก่อนเนี่ยล้อต๊อกนะ
ผมตอนเด็กๆชอบเล่นกับเพื่อนๆครับ กิ้งไป มันสนุกดี
เอาไม้มาวางใช่ไหม มันอยู่ที่ไม้ด้วยนะไม้แล้วมีแล้วทำมันโดนเหรียญนะให้เสียงนิดนึง
แล้วก็พอใครกิ้งไกลก็จะชนะใช่ไหม
ใช่มันจะมีเส้นขีดป่ะ
แล้วก็มันอะไรนะเอาเหรียญมาแล้วก็โยนให้โดนอีกเหรียญหนึ่งใช่ไหม
รอเตรียม
แล้วก็กินไม่รู้ผมลืมหมดแล้วตอนเด็กๆมันสนุกอะ
รอเตรียมเนี่ยรอเตรียม
เรา ไม่ได้เล่นเป็นการพนันแต่เราเล่นเป็นการละเล่นครับผม
รอเตรียม
ครับเป็นการละเล่นที่บางครั้งก็มีตุ๊กตา ยอดมนุษย์
เมกาโลแมน
ก็เอาไปเฮ้ยคนละตัวใครชนะได้ไป
ผูกตะกั่วด้วยตะกั่ว
แล้วก็เริ่มจากสลึง50 ตังค์บาท2 บาท20แล้วแต่มีเท่าไหร่ แล้วพอสักพักหนึ่งก็จะมีคนรวยขึ้น สักพักหนึ่งคุณสมชาติแพ้ก็จะจนลงใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องแล้ว
ล้อต๊อกล้อต๊อก อันนี้เป็นเกมการละเล่นนะครับใครไม่รู้จักก็ไป search ถามอากูได้นะครับ อ่ะเชิญคุณป้าภัยพูดต่ออวยชัยให้พร FC ช่องผมหน่อยครับผมป้าภัยนี่ทำงานเกี่ยวกับไปรษณีย์อะไรหรือเปล่าครับผม
ป้าภัยบอกไปแล้ว บินแล้ว
ป้าภัยบอกไม่ให้พรนะครับผม เพราะว่า พรจ๋าพร คืนนี้ขอไปไหนครับคุณสมชาติ
ไปยโสธร
ด้วยกันได้ไหม และมีห้องนอนไหมครับที่ยโสธร
ไม่มีครับต้องไปสกล
ทำไมต้องไปสกลครับ
สกลมันหนาวแล้ว
อ่ะก็ ให้คุณสมชาติอวยชัยให้พรได้กันครับผมเชิญครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เข้ามาห้องพี่โชคก็คืองวดนี้ก็63ไม่ต้องกลับนะครับ36มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถครับมีที่ขายที่ครับ
เขาจะฝังใจกันเลขนี้นะครับ ผมซื้อเลขอื่นขอให้ไม่มานะครับผม
6336
89ครับ
เสียตักว่าไหมเสียตัก
98ครับ98 08 098ครับ
6336ครับผม รวย เสียตักเนี่ยไปเสียตักพูดเสียตัก
098ครับแล้วคุณกัลยาเลขอะไรครับคุณกัลยา อะไรนะ29นะครับคุณกัลยา29นะครับผม
ผมเพิ่งเล่นนะผมเพิ่งเล่นเนี่ย29งวดที่แล้วถูกกิน
อ๋อวันนั้นผม เข้าสมาธินะครับก็สมาธิไม่ค่อยนิ่งอะไรมากเท่าไหร่นะครับ81นะครับ81ใครไปตามถูกกินผมไม่เกี่ยวนะครับไปจัดการคุณสมชาติแต่ถ้าเกิดถูกรางวัลก็ช่องนี้รออยู่นะครับต้องมาเป็นสปอนเซอร์นะครับ
6336เด้อ เอาเสียตักลาเลยเสียตักเลย
เชิญคุณตั๊กอวยชัยให้พรครับผม
อ้าวเช้านี้ก็รับพรอันเป็นมงคล ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยพระไตรสรณคม แล้วก็ให้อันนี้แล้วกันเนาะพรสี่ประการก็มี อภิวาทนาสี ยังพุทธาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพลัง
สาธุ
ทุประดิษฐ์
ก็ ใครช่วยหาเหตุผลของการที่ มีคลื่นแทรกให้ฟัง ให้คำตอบด้วยนะ
เปลี่ยนสายครับเปลี่ยนสายครับเปลี่ยนสาย
สายอะไรครับ
สายเนี่ยครับรอยต่อเนี่ยช่วงแจ็คตัวแจ็คมัน ตัวล่อตัวสืบคงถลอกปอกเปิดหมดแล้วแหละใช้มานาน เกี่ยว
มันไม่น่าจะเกี่ยว
ตอนแรกไม่เป็นนะ
ไม่น่า
เข้าออกมันไม่เป็นนะแต่พี่โชคบอกมันเข้าคอมไม่ได้ใช่ไหม
เพราะว่าตัวสื่อมันไม่ ปกติ
แต่หิวข้าวมากแต่ขี้เกียจทำข้าวขี้เกียจทอดไข่
ผมว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวอ่ะเพราะว่า พอวันนู้นเป็น ผ่านมาตั้งหลายวันไม่เป็น จู่ๆก็เป็น ผมเชื่อในเรื่องของ คลื่น ทางวิทยาศาสตร์ น่าจะมี
เอเลี่ยน
น่าจะมีใคร ปล่อยคลื่นสัญญาณ ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้นะ
อาจจะเป็นจาก กลุ่มมนุษย์ดาวนอกโลก
มนุษย์กระเดา
UAE มนุษย์ต่างดาวหรือมะนาวต่างมนุษย์ เพราะพวกเขาก็มีอยู่จริงที่ผมเคยเจอจริงๆ
มันอาจจะยานอยู่บนหัวพี่ก็ได้นอกบ้านอะนอก บนท้องฟ้า
เป็นไปได้ อาจจะมา เพราะว่าแถวนี้มันก็มีอยู่ ผมเคยถ่ายภาพติดแล้วก็ เหมือนมีดวงอาทิตย์ สองดวง อยู่บนท้องฟ้า ว่างๆแล้วจะหารูปนั้นให้ดู
หิวข้าวมากกว่าผมว่า
แล้วผมได้ยินเสียง คล้ายๆยานด้วย ดังมากเลย นะครับแล้วมันก็เหมือนตกนะครับ ไม่มีข่าวไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไปดูกล้องที่ถ่ายขณะที่ได้ยินเสียงเป็นภาพนิ่ง มันมีเหมือนแสงของดวงอาทิตย์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดวง มันมหัศจรรย์ มีใครอยากจะสอบถามอะไรไหมครับ23ยูสนี้ผมใช้ชั่วคราววันที่3หรือวันที่2ตอนตี 3ถ้ามาไลฟ์ดึก กลับไปใช้ยูสเดิมนะครับ FC หลายคนงงอยู่ว่าผมหายไปไหนนะครับเขาก็สงสัยว่าคุณสมชาติยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า นะครับส่วนผมยังมีอยู่แน่นอนครับผม คุณสมชาติที่มาคุยนี่เป็นคนหรือเปล่าครับ มนุษย์โสสิ มนุษย์โสสิ รู้ความหมายไหมต้องถามคุณตั๊กมนุษย์โสสิ
โสสิโสโส
<laughs> คุณตั๊กฟังอยู่ไหม
ตั๊กบอกเมาแล้ว เมาคลื่นกัน พักผ่อนพี่โชคไปนอน
โอเค วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืน คุณพระศรีพระรัตนตรัยคุ้มครองปกปักรักษาทวยเทพเทวาคุ้มครอง สิ่งดีๆจงมีแก่ทุกคน แล้วก็ ทุกสรรพจิตวิญญาณเป็นมิตรเป็นกัลยาณมิตร ใครที่เป็นศัตรูเป็นอมิตร ก็ขอให้ไปไกลๆร้อยโยชน์พันโยชน์ไม่ต้องพบปะเจอ ใครมีเล่ห์กลเพทุบาย เป็นมิจฉาชีพ มีอะไรที่จิตใจไม่ดี ก็ขอให้ไปไกลๆร้อยโยชน์พันโยชน์นะครับผม ตอนนี้คุณสมชาตินั่งอยู่รู้สึกตัวลอยออกไปไกลๆหรือเปล่าครับ
รู้สึกว่ามันจะมี6 กับ 3
9889 สวัสดีคุณสารีนะครับเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะครับ ให้เล่าเรื่องผี2 นาทีครับให้คุณสารีเล่า2 นาทีนะครับ มีคลื่นสัญญาณจากมนุษย์ต่างดาวรบกวนนะครับ
UF สอ๋อยไม่ใช่ UFO UF สอ๋อย
<laughs> ก็ ถ้าจิตเรา
คุณเด็กสมบูรณ์
ถ้าจิต
คุณเด็กสมบูรณ์ยังอยู่ไหมพี่โชค
ไปแล้ว เอายังอยู่แต่เขายุ่งงานอยู่ถ้าจิตเราไม่เอาไปอยู่กับเสียงรบกวน ทำใจให้ว่างๆนิ่งๆมันก็ จะไม่ป่วนชีวิตอะไรเรานะครับ
เสียงแมวผมดังกว่าอีก
คุณสมชาติบอกเสียงแมวดังกว่าอีก มีวิธีทำให้เบาได้ครับทำยังไงรู้ไหมครับ
ก็ปิดเสียงแมวดิ
เปล่าครับเอาอะไรอุดรูจมูกมันครับกับปากด้วยครับ ไม่นานครับเดี๋ยวมันจะเงียบกันหมดเลยครับ
เสียงน้องแมวไม่ใช่แมวเสียงเด็กหญิงเป็นผู้หญิงชื่อแมว
อ๋อเด็กหญิงชื่อแมวอ๋ออันนั้นให้เงินครับให้เงินไปเดี๋ยวเขาจะดีใจเขาจะเงียบอัตโนมัติ
เขา จะดีใจเขาจะตะโกนว่าฮาน่า
ถ้าได้เป็นพันๆเขาก็จะดีใจมากเลยเขาจะเงียบมากเลยใช่ไหมครับ
เขาจะเงียบไปเลยครับ
เงียบไปเลย
ถ้าให้เป็นแสนล้านผมก็จะเงียบไปทั้งชีวิต
<laughs> เอาวันนี้เท่านี้ก่อนนะ มันมีเสียงมาป่วนจากอะไรมันหาสาเหตุไม่พบนะ ปกติขยับสายขยับอะไรก็จะหาย
แปลกจังแปลกจัง
ใช่โอเควันนี้เท่านี้นะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกคนไปดูบันทึกย้อนหลังได้ที่ช่อง คนเจอผี นะครับและอีกช่องหนึ่งก็ เล่าเรื่องผีริโชค ในแอปแดงบ้านแดงนะครับผม ครับวันนี้เท่านี้กันนะครับผม